ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม MERCEDES BENZ นะครับ ตัว CLS Shooting Brake นะครับ รหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองหนึ่งแปด อีกหนึ่งคันนะครับ รถคันนี้เดิมเนี่ยลำโพงเสื่อมสภาพมานะครับ ได้เข้ามาทำการติดตั้งตัวชุดลำโพงตัวใหม่นะครับ เป็นของ HERTZ ซึ่งได้ความนิยมสูงสุดแล้วตอนนี้นะครับ ในกลุ่มลูกค้าผู้ใช้ BENZ นะครับ ตัวลำโพงที่เราเลือกใช้รถคันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น เอ็ม แอล เค หนึ่งหกห้า นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นลำโพงเกรดค่อนข้างที่จะสูงสำหรับของ HERTZ แล้วนะครับ ติดตั้งโดยที่เราไม่ไป modify หรือว่า ดัดแปลงตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการติดตั้งกันนะครับ นี่นะครับ จะให้ดูสภาพลำโพงเก่าก่อนนะครับ เนี่ยครับ ขาดเละมาเลยนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งลำโพงชุดใหม่เข้าไปนะครับ ลำโพงชุดใหม่ที่เรากำลังจะติดตั้งเข้าไปนะครับ เป็นของ HERTZ นะครับ ตัวรุ่น เอ็ม พี เค หนึ่งหกห้า นะครับ จะมาให้ชมกันดูก่อนเลยนะครับ ว่าวัสดุ เป็นยังไง วัสดุดีมากนะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น ตัวรุ่นเกือบๆจะเป็นตัวท็อปของ HERTZ แล้วนะครับ แม่เหล็กเบิ่มเลยนะครับ ลำโพงนี้หนักอึกเลยครับ ดูโคนนะครับ ดูกรวย ขอบเป็นขอบยางนะครับ พวกนี้จะไม่เหมือน ขอบตัวเดิมของรถที่เป็นโฟมนะครับ แล้วตรงกลางเนี่ยเป็นโพลี คือพวกนี้เนี่ยวัสดุพวกนี้เนี่ยใช้ยาวๆ ไม่ต่ำกว่า ห้าถึงเจ็ด ปีเลยนะฮะ มาพร้อมกับ Passive นะครับ แล้วก็ Tweeter เป็น Silk Dome ตัวหนานะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งตัวชุดลำโพงใหม่เข้าไปนะครับ ตัวเบ้าเนี่ยยังเป็นเบ้าเดิมอยู่นะฮะ รีเวทเนี่ยยังถูกยิงอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่มีการไปเจาะตัวถังนะครับ แล้วก็ตัว Passive ก็ติดตั้งเข้าไปตามตำแหน่งตรงนี้นะครับ ปลั๊กเนี่ยยังเป็นปลั๊กเดิมอยู่นะครับ ตัว Tweeter เช่นเดียวกันนะครับ สามารถลงล็อก ตัวที่เป็นสามเหลี่ยมตัวนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นลำโพงด้านหลังนะครับ ที่ถูกติดตั้งเข้าไปนะครับ ก็เช่นเดิมเราก็จะใช้ตัว เฟรมเดิมนะครับ แล้วก็ใช้ปลั๊กตัวเดิมนะครับ ติดตั้งเข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นลำโพง Tweeter นะครับ หรือลำโพงเสียงแหลมที่อยู่ในแผงประตูด้านหลังนะครับ ถูกติดตั้งตามตำแหน่งเดิมนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งงานเสร็จเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ปิดแผงประตูทุกอย่างเนี่ยยังคงความเป็นเดิมๆตัวรถทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นประตูด้านหน้านะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นประตูด้านหลังนะครับ เราติดตั้งงานโดยที่ไม่ไปดัดแปลงรถนะครับ ครับทั้งหมดของเจ้าตัว Shooting Brake นะครับ CLS คันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ ทู ดิน Thailand ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก ครับ ขอบคุณครับ